กว่าจะจะดูจะดื้อไปเนาะ แต่เพิ่นน่ะสบายเพิ่นต่างบ่ได้เสียเงินอย่าง ลูกเขาเนาะ
โอเคเหรอ
เออ
เนี่ยว่างนี่เขายืนรถเต็มหมดเลยสิ แล้วมานั่งนกคอตะโกน
อืมว่ามันอะไรอย่างนี้นี่นี่นั่งอยู่
เออ ลงกัน
บ่อยู่นะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเต้นเลย
เราไปข้างนอก
กันมาเอง อะ
นั่งถามปลาอ้อย
คือคือคนตกรถเนาะ
ร้อย
เออ
นี่รถคุณอ้อย
เอ้ย
คนงาน
ไปหาเก็บเห็ดไป
นี่ปลาไป
กินให้กันไหนกินเนี่ย
จับคอห้อง
ไอ้ขั้นเขาก็จะเป็นเจ้าของเจ้าที่เขาอยู่
สิบ่เที่ยงบ่เฮา
โอ้ยว่าแต่เที่ยงละบ่ายไปแล้วเจะจะได้กลับ
ว่ากูว่า ว่ามาพร้อมกันนั่นวันนี้ได้ตัดเรียบร้อยแล้ว ได้แบกขึ้นแล้ว แต่ว่าเจ๊ว่าว่าขึ้นว่าเจ็ดโมงค่อยมากับลูกพี่น้อง
อืม
เจ็ดโมงเขามาปันหนี
ขนาดมาแต่แต่ที่สองที่สามมันยังมันยัง
เนี่ยเขามา
สวย
มันมาคำ
มาคำ
มาคำมาคำบ่ได้ตัดดอกแต่ว่า
แบกขึ้นรถ
เขาตัดไปให้
ทำมืด มืดแล้วก็เลย
เอาจังสิบ่พยายพริก นี่อ๋อ พริกพริกพริก
คือคนตกรถเนาะประกันมานั่งเจ้ากอแก่ๆเปิดไปเอาเอาของไปตั้งไป พุ่นสะพานลอย เออแต่มีคนยางพ่อใส่อยู่ด้วยเนี่ย
มาเปิดรอบ
เออ
เออตัวด้วย
อ้าวสวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำภารกิจนะครับ มาตัดอ้อยนะครับ มาตัดอ้อยพอดีงานเข้าครับ งานเข้าแล้วตอนนี้ งานเข้า รอนะครับ รอเจ้าของอ้อยโอ้ยขอใส่อันนี้ถึกไล่บอลนี่
บ่ถือหรอก
โอ้ พากันมาตัดอ้อยครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี มาตัดอ้อยครับ รอเจ้าของอ้อยครับ ที่เอ่ออำเภอ ธวัชบุรี โอ้ยแถวนี้คือคนงามแท้ ว้า ผู้สาวอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเกินนี่ทำไมมีคนงามๆแท้ เอฟ ซี แถวร้อยเอ็ดอยู่แถวไหนเนาะ มาดู พ่ออุ้มบุญพ่อพี่ฟ้า พ่อชายเลิฟ เอ่อพ่อมิ่งหน่อยนี่มีแต่ช้างซุปตามาถึงร้อยเอ็ดแล้วนะนี่ มีแต่พ่อซุปตาแล้วนะนี่ เอออันนี้ก็พ่อนโม
น้ำเขานี่แบบนั้นเสียงมาถูก
ปตาต้นศาสตร์แต่ เอฟ ซี แถวร้อยเอ็ดก็ว่ามึงเอาแน่เด้อนี่ นั่งอยู่ห่างทางอยู่นี่
เขาไม่กินแน่
หอเขาไม่กินแน่ว่าสันพ่อใหญ่พี่กว่า เอฟ ซี แถวร้อยเอ็ดเนี่ยอำเภอทเอ่อเอ่อธวัชบุรีนะครับ จังหวัดร้อยเกินนะครับ
มาแบ่งงานอ้อยช่วยกันเด้อ
เออ น่าสงสารมากนะครับนั่ง อยู่ใต้สะพานลอยนะครับ จะไปหาอันเอาขันเอาหยังไปว่างไป พอได้กินกาแฟได้ไป แต่แม่ดูนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้โกหกนะครับ นั่งใต้สะพานลอย โอ้ย ก็แซวบ้างนะครับ มีสาวสาวแถวอ่าเมืองร้อยเกินนะ
โอ้เลือกขี่รถ นั่นกูว่าละตัว
สาวเมืองแถวร้อยเกินที่สวยมาก โอ้นางเจ้ากอเจ้าแก่อยู่เนาะประตาต้นศาสตร์เนาะ ตอนนี้เรายังยังรอนะครับยังรอเอ่อเจ้าของอ้อยนะครับ ท่าน เอ่อมี อ้อยอยู่แถวอำเภอธวัชบุรีนะครับนี่ครับ มาตัดอ้อยครับคุณสุทธิภาครับผม มาตัดอ้อยครับสวัสดีครับสวัสดีเอ่อคุณหวานเจี๊ยบนะครับ ครับ เงียบมากนะครับ เอฟ ซี โอ้โห อ้าวช่วงช้างพายดาวมงคลก็ไลฟ์อยู่ด้วย นี่ตอนนี้ก็พากันมาถึงอำเภอธวัชบุรีนะครับเพื่อจะมาตัดอ้อยมาตั้งแต่ตีสามนะครับตีสองตีสาม ก็มาจอดรอนะครับ เจ้าของอ้อยนะครับเพื่อจะพากันไปตัดอ้อยคงกลับก็จะประมาณเที่ยงนะมั้งไม่เที่ยงก็บ่ายนะครับ เซเว่นลงมาขึ้นไปทำไม เอ็งไม่กลัวบ่ ถ้าไปเอาเขาห้องมากินไหม
แม่นอยู่
เอ๊ะแม่เขาแม่อุ้ย เอาลงมาเที่ยวเขาจิมา
โอ้เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ มาแล้ว มากินเปล่าไว้ข้าพ่อข้าพ่อปักก่อนอย่างนี้
ที่ป้าว่าคำนี้
รถรถไม่ได้เป็นไรครับรถไม่ได้เป็นไรครับแต่ว่า
กูยังไงไปกิน
มารอเจ้าของอ้อยครับ
เปล่าไว้ครับมีปักกูยังไง แต่แกน้อย
เออเพิ่นว่าอันคุณชุติภาเพิ่นว่า เปลี่ยนบรรยากาศกินกาแฟ มีอยู่ครับร้านกาแฟแต่ว่า ร้านกาแฟปิดอยู่ครับ มันเหมือนบ้านเออหมู่บ้านร้างมากอำเภอร้างมาก โอ้ยนอนเอเลดอลาดอยู่บ้านนี่
เขาว่านี่
มาบ้าคนอาศัย เนาะคนอยากเอามาจะไปห้ามกัน เออเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวข้างทางพี่น้องเอ้ย
กินไปว่างหันเอง
พี่น้องร้อยเอ็ดมามึงเด้อ หยังบ่กินที่ข้างใต้นี่ โอ้เฮ็ดประกันนอนเสลดสลาปันบ่แม่นพอซุปตาโลดเนาะนอนในข้างทางแม่ ข่อยว่าแล้วอย่าห่าวอย่าพากันห่าว พากันมาตัดอ้อยฟรีนะครับ เอฟ ซี มาตัดอ้อยฟรีนะครับ
เพื่อเอาไปปลูก
จะเอาไปปลูก
ว่าไปให้ตามนี้จะ
เออถ้าไปอุดกินเขาคนเดียวละบัดนี้ ตายหิวเขา
โอ้กินสองรอบเลยนี่เนาะ
ฮะ กินสองรอบแล้ว เขาได้ยังไม่กิน
ลูกป่า เอาพริกเขาบ่อะไรมาบ่
เออ <laughs> ฮะ ไหวเขากินเขาเขากินกันแล้ววะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือกล้องมากินข้างบนก่อน กินเขา
เออรถพังนี่
โอ้แปดรุดเลยวะ
โอ้ไม่เหยียบรถกันพังเว้ย พญาพิกตกรถได้พญาพิก
ไอ้ทุ่งนั่นก็ประจำกัน
อ่ะถอดตะนอม
อย่าด้วยเด้ออย่าด้วยเด้อ
โอ้
ก้อยงัวตัวนี้เนี่ย
ใส่ก้อยงัวปาด
ลงหมดบ่ปะหน่อย
เอามือรถ
ฮะ
โอ้ยคนกินมันบ่
เอามา ปาด
คนมันหลายเนาะ
เออ
คนมันหลายไปไหน
มันบ่เหมือน
เอาเอาไว้ก่อน
มันมาหมด
ปาดที่โท
เอาไปได้มา
เออไปตาแสบเนาะ
คือกันปะหน่อยคือกันเด้อน่ะ
เอามาใส่บักพริกก็ไม่ได้มาตี
บ่
วิ
ไว้พี่หน่อยบ่มี
ฮะ
มามามา
ต้องมาดีๆเซเว่นเดี๋ยวเขา
เอา ปลาคือโปรแกรม
เอ่อพากันมาตัดอ้อยครับตัดอ้อยไปปลูกอ้อยพันธุ์อ้อยอะไรนะอ้อย
อะไร
อะ
ปริชา
ปริชาติบ่
จ้า
อ้อยปริชาติ
กินข้าวครับ เอฟ ซี ครับผม
ข้าสองเลยข้าสอง
เอฟ ซี แถวร้อยเอ็ดมามึงเอาเด้อมามึงพี่น้องพ่อซุปตาเด้อนี่กินข้าวปลาตาเสียบคักปะ
เขาเองอยู่เลย
กินข้าวกับปลาแดก โอ้ใส่ละคนห้องคือหลายๆอยู่ แม่ป้อม หากิน มาแม่ลุง ขึ้นมาขึ้นมา รถเพิ่นมาบ่ได้ไปตัดอ้อยเด้อนี่ ได้เฮ็ดงาน
เอา
มีเวลา
กิน เอ๊ะลูกพี่ บอกเขาบ่ได้ใส่ให้
โอ้อีหยังมัมมัมที่นั่น
มัม
มาประจำ ไปซื้ออยู่ไส
ไปมาสังเกต
ไปซื้ออยู่ไส
บ่บอกหรอก
บอกเนาะ
มันตารวยเนาะแบ่งยับเอาไกลๆกันเบียงอุ้ย
ก็เป็นทำนี่เนาะไม่เคยทำนี่เนาะ
ยาน ยานโควิด
อืม
เออ
อืมเดี๋ยวลงลูกพี่เนาะ ปานอนกับบ้างทำนี่น้ำแน่เออเอา
เนี่ยใครช่วยมาใส่อยู่นั่น
เอาไอ้ตัวตีน้ำมูเฮานะ เฮาคือเขาก็ถวยเฮาคือแท้ โอ้ยคือพอดีละ เขาเฮ็ดงานไหนเฮาเฮ็ดงานไหนเขาเนี่ย
หยังก็
เขาเฮ็ดงานไหนเขาเนี่ยแม่
เฮ็ดงานให้ผู้ใด
แม่แม่นี่แม่
โอ้เฮ็ดงานให้แม่ๆกินข้าวกับปลาแดกดีแล้วเขามีปลาแดกให้กินนั่น
ปกติเสียบางฟิตไปทางไหน
แล้วมีของกิน
เขาเขาให้ห่อใหญ่เด้อ
ไอ้ยำไปกันกินเนี่ยมันไปอุ้ย
เอาละนี่มันเอาปากกาออกลูก้
โอ ย ไปลูกเจาะไป
เอาเนาะ
รถมากเขามาบ่ได้กินข้าวง่ายเลย พี่น้องแถวร้อยเอ็ดเด้อถ้าได้ยินก็มาส่งเขาเด้อนี่ อันเมืองร้อยเอ็ด <laughs> ลาบก้อยซอยแซ่ก็มาส่งแน่นี่เป็นตาต้นสาดตัวนี้ กินข้าวกับปลาแดก
ลูก
ปันมีลูกลูกสร้างเป็นซุปตาโอ้ย กินข้าวกับปลาแดก